มื้อนี้เฮาก็ได้แนวแซ่บๆมาอีกแล้วจ้าเมนูข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่ใส่เครื่องหลายๆคนอวตัวเสิร์ฟใส่ผ้าจังซี่มีผู้ใดอยากนำบ่จ้าหลังจากที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเมนูเส้นๆมาเหิงจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นคึดยาเมื่อวานนี้ก็เลยไปหาซื้อตีนกอกตีนไก่ลูกสองลูกชิ้นนะจ้าพี่น้องมาไว้ใส่อันใดที่มีในสวนเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะจ้ามาเอาข่ากับหัวจังไข่ข้างหม้อใส่หัวจังไข่ใบมะกรูดแล้วก็เอาปลาของเฮาลงไปเลยจ้าตีนไก่นำเนาะจ้าให้มันเปื่อยๆจังเห็นแซ่บพอปลาของเฮาสุกก็สิมาไว้ก้างออกเนาะจ้าพี่น้องเอาแต่ซี่เครื่องที่เฮาสิใส่ก็มีกระชายหอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่าหัวจังไข่หมักพริกเนาะจ้าพี่น้องใส่ลงไปตำน้ำกันเลยตำมืออาจารย์ซีเพิ่นก็สิบ่ค่อยหมุนไปนะเนาะจ้าพี่น้องแล้วเฮาก็สิใส่กะปิลงไปบัดนี้ก็ใส่เนื้อปลานิลที่เฮาใบไว้เนาะจ้าพี่น้องก็ตำๆให้มันเข้ากันแล้วก็มาข้างหม้อจากขั่วเครื่องแกงของเฮาให้มันหอมขั่วไปเฮิงเติบตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้าพี่น้องก็สิเทกะทิลงไปถ้าพี่น้องเฮ็ดกินนี่มักกินน้ำยาหยังจ้าพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันเด้อจ้าว่ามักคือกันหรือบ่บัดนี้เฮาก็สิเติมน้ำล้างครกลงไปแนวปรุงของเฮาก็สิมีน้ำปลาแดกเนาะจ้ารสดีแล้วก็น้ำตาลบัดนี้ก็สิมาใส่เครื่องที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้าก็สิมีตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นเฮ็ดน้ำกินนี่ก็สิปรุงไปซิมไปเนาะจ้าถ้ามันจางก็ตื้มหม้อนี่ก็คือเติมตั้งว่าหลายเถื่อจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาพอเปิดพาหม้อออกมาตอนนี้สุยางก็สุกแล้วเป็นจังไดแน่จ้าหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้นน้ำยาข้นๆตีนไก่หลายๆจังซี่ถึกใจภายเนจ้าตักใส่ผ้าใหญ่ๆจังซี่ผักหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเลือกเอาเลยว่าอยากกินผักอีหยังข้าวปุ้นนี่เฮาก็ต้องกินกับผักหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจังแม่นเข้ากันค่ะเมนูข้าวปุ้นนี่ก็จังแม่นแซ่บเนาะจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเฮ็ดน้ำยาตีนไก่หรือว่าข้าวปุ้นซาวถึกใจคนมักเส้นมักผักคักจ้าเมนูนี้หวดน้ำยากะทิลงไปข้นๆแบบนี้มาเด้อจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆน้ำกันเด้อ
มาจ้าพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาเนาะจ้า แบบข้นๆอัวตัวเลยจ้าพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลย อืม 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 ตีนไก่แบบเปื่อยๆเลย เฮ็ดแบบว่าหม้อใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องกินแบบคักๆ อืม มื้อนี้บรรยากาศร้อนเอาแฮงจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าบัดคือสิฝนตกนี่ล่ะ อืม